สวัสดีนะคะเด็กๆพบกันอีกครั้งนะคะกับคุณครูทิติรัตน์เนตรธัญพัฒน์หรือคุณครูสุนั่นเองนะคะวันนี้เราจะมาอยู่กันในรายวิชาภาษาจีน สามร้อยหกสิบ องศา สอง นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะอยู่กันในบทที่สอง ตี้เออเค ตี้เออเค นะคะบทที่สองนะคะ ซึ่งในบทที่สองนี้นะคะเราจะเรียนรู้กันในเรื่องเซิงอิ่นหมู่เลี่ยนสีเซิงอิ่นหมู่เลี่ยนสีก็คือการฝึกพยัญชนะแล้วก็สระนะคะจะมีการฝึกฝนในเกี่ยวกับเรื่องการใช้พยัญชนะแล้วก็สระการผสมคำนะคะ ไปดูกัน เลยค่ะ พาร์ทที่หนึ่ง ทิ้งโห่เกิ้นตู ทิ้งโห่เกิ้นตูฟังและก็อ่านออกเสียงตามนะคะเด็กๆฟังเสียงที่เหล่าซือพูดนะคะหลังจากนั้นก็ให้อ่านออกเสียงตามเลยนะคะมาดูคำแรกเลยค่ะ ตัวแรกนะคะตัวนี้เป็นตัวสระเป็นวินหมู่นะคะเป็นวินหมู่ตัวนี้ออกเสียงว่าอัน อัน ตัวที่สองค่ะยังคงเป็นวินหมู่นะคะยังคงเป็นสระ เอิน เอิน ตัวที่สามค่ะ อัง อัง ตัวถัดไปค่ะ อง อง เด็กๆอ่านออกเสียงตามเราซื้อได้ไหมคะ ได้นะคะทวนนะคะตัวแรกอัน อัน เอิน เอิน อัง อัง อง อง ไปดูต่อเลยนะคะส่วนที่สองนะคะหัวข้อที่สองเขาบอกว่าย่งสัว有给声母和你听到的韵母相拼说出拼合后的音节นะคะเขาบอกว่าจงนำพยัญชนะที่เขากำหนดให้เนี่ยนำมารวมกันกับสระที่เราได้ยินและให้อ่านออกเสียงพยางค์นั้นนะคะมาดูพยัญชนะที่เขากำหนดให้ตัวแรกเลยตัวนี้คือตัวอะไรคะเด็กๆยังคงจำได้ไหมคะในบทที่หนึ่งเราได้เรียนไปแล้วนะคะในเรื่องของพยัญชนะนะคะวันนี้เรามาทบทวนนะคะในเกี่ยวกับพยัญชนะแล้วก็สระ นะคะและรวมการผันเสียงนะคะการผันเสียงด้วยการสะกดคำนะคะตัวนี้ออกเสียงว่าอะไรคะ เปอร์ถูกต้องนะคะตัวนี้ออกเสียงว่าเปอร์นะคะเหล่าซือให้สระ วินหมู่ก็คือคำว่า อัน เด็กๆเอามารวมกันเลยค่ะ เปอ อัน ปัน ถูกต้องนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ คำต่อไปเราซื้อไม่ไม่เฉลยแล้วนะคะ เด็กๆสะกดคำผันเสียงเองนะคะ ตัวที่สองค่ะ ตัวนี้ตัวอะไรคะเด็กๆ สระที่เราซื้อกำหนดให้ก็คือ อง สะกดคำออกมาเลยค่ะ ตัวถัดไปนะคะ เราซื้อกำหนด มีตัวพยัญชนะตัวนี้มาให้นะคะ มีตัวนี้เลย ตัวนี้ออกเสียงว่าอะไรคะเด็กๆจำได้ไหม ซึ่งเราซื้อ กำหนดสระให้ก็คือตัว อัง เด็กๆนำพยัญชนะที่เห็นบวกกับสระ ที่ได้ยินมาผสมกันนะคะ แล้วก็อ่านสะกดคำออกเสียงพยางค์นั้นเลยนะคะ ตัวถัดไปนะคะ พยัญชนะที่เราซื้อให้มา ตัวนี้คือตัว อะไรคะเด็กๆ สระที่เราซื้อกำหนดให้ก็คือตัวเอิน เอิน มาดูพยัญชนะตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้ ตัวอะไรคะ ที่เขากำหนดให้ จำได้ไหมคะ มาฟังสระที่ได้ยินนะคะ สระจะใช้กับพยัญชนะตัวสุดท้ายนี้นะคะ ก็คือสระ อง อง นำพยัญชนะและสระที่ได้ยินมาสะกดรวมกันและก็อ่านออกเสียงเป็นพยางค์คำนั้นได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เราไปดูกัน part ที่สามนะคะ ที่ซันนะคะ เขาบอกเปี้ยน韵母画出你听到的韵母นะคะ ก็เขาให้วงกลมสระที่ได้ยิน นะคะ ให้วงกลมสระที่ได้ยิน ตัวแรก ที่เขาให้มานะคะ ตัวนี้ตัวอะไรคะเด็กๆ พยัญชนะที่หนูเห็น ตัวเพอถูกต้องค่ะ สระ มีมาให้สองตัว เราซื้อไม่บอกนะคะ สระสองตัวนี้อ่านว่าอะไร เพราะเราได้สอนกันไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะคะ คำถามข้อนี้เขาบอกให้วงกลมสระที่ได้ยิน สระที่เราซื้อให้วงกลมในข้อนี้คือ อัง อัง ถัดไปนะคะ ตัวนี้ค่ะเด็กๆ ตัวอะไรคะ ตัวเฟอ เฟอ ถูกต้องนะคะ ตัวนี้เป็นพยัญชนะที่เขากำหนดให้ และมีสระมาให้ด้วยกันทั้งสิ้น สองตัว เราซื้อไม่บอกนะคะว่าตัวแรกอ่านว่าอะไร ตัวที่สองอ่านว่าอะไร เนื่องจากว่าต้นคลิปได้สอนไปแล้วนะคะ ถ้าจำไม่ได้เปิดย้อนขึ้นไปดูที่ต้นคลิปเลยนะคะ ซึ่งในข้อนี้ให้วงกลมสระ อัน อัน ได้ยินแล้ววงกลมเลยนะคะ วงกลมในเอกสารประกอบการเรียนของนักเรียนได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าหาเอกสารประกอบการเรียนไม่เจอนะคะ สามารถเขียนใส่สมุด หรือช็อตโน้ตใส่กระดาษอะไรเอาไว้ก่อนก็ได้นะคะ ตัวถัดไปนะคะ ตัวนี้ตัวอะไรคะเด็กๆจำได้ไหมเอ่ย ตัวนี้ออกเสียงเกอ เกอ สระที่เขากำหนดให้นะคะ มีด้วยกันสองตัว ตัวที่หนูต้องวงกลมก็คือสระเอิน เอิน ตัวไหนคะ วงกลมให้ถูกนะคะ เลือกวงกลมให้ถูกนะคะ ไปเลยค่ะ ข้อถัดไปนะคะ ตัวนี้เป็นตัวอะไรคะ พยัญชนะ ออกเสียงว่าอะไรคะ ใครจำได้ อ่า ถูกต้องนะคะ ตัวนี้ออกเสียงเธอ เธอ มีสระมาให้ด้วยกันทั้งสิ้น สามตัวนะคะ มีมาให้สามตัว นักเรียนเลือกวงกลมให้ตรงกับคำที่ได้ยินนะคะ สระที่จะต้องวงกลมคือสระอง อง ตัวไหนคะ วงกลมให้ถูกต้องนะคะ ถัดไปค่ะ ตัวนี้ตัวอะไรคะ เปอ เปอ สระที่เขาให้มามีทั้งหมดสามตัว ซึ่งตัวที่เราจะต้องวงกลมคือสระไอ ไอ ตัวถัดไปนะคะ พยัญชนะที่กำหนดให้คือ เมอ เมอ ตัวนี้อ่านออกเสียงว่าเมอนะคะ สระที่เขากำหนดให้มีสามตัวเช่นกัน แต่ตัวที่เราจะต้องวงกลมก็คือสระเอิน เอิน ตัวไหนคะ วงกลมให้ถูกนะคะตัวถัดไปเลยค่ะ ข้อถัดไปเลยนะคะ ตัวนี้พยัญชนะออกเสียงว่าเฮ เฮ มีสระมาให้สามตัวเช่นเดิมนะคะ ซึ่งนักเรียนจะต้องวงกลมสระ เอา เอา ตัวไหนคะสระเอาเลือกวงกลมให้ถูกต้องนะคะ ตัวถัดไปค่ะ ข้อถัดไปเลยค่ะ ตัวนี้ออกเสียงเตอ เตอ มีสระมาให้สามตัวเช่นเดิมนะคะ ตัวที่นักเรียนจะต้องวงกลมก็คือสระ อัว อัว มาดูเลยนะคะ ต่อไปเป็น part ที่สี่นะคะที่สี่แล้วนะคะเขาบอก变韵母在你听到的音节空格处画圈นะเขียนเครื่องหมายวงกลมในช่องสระตามพยางค์ที่คุณได้ยินนะคะ นะคะ นักเรียนได้ยิน คำใดนะคะ ก็ให้วงกลมในช่องสระนะคะ ตัวอย่างเช่น นะคะ จะมีตารางแบบนี้มาให้นะคะ คอลัมน์แรกนะคะ จะเป็นพยัญชนะ ตัวนี้ออกเสียงเธอ เธอ นะคะ คอลัมน์ที่สองนะคะ ด้านบนแถบสีชมพูเข้ม ตัวนี้เป็นสระนะคะ ตัวแรกออกเสียงสระอัน เอิน อัง เอิง อง นะคะ อันนี้ เสร็จแล้วนะคะ คราวนี้ให้นักเรียนตั้งใจฟังดีๆนะคะ พยางค์ที่เราได้ยินนะคะ เป็นคำไหนก็ให้วงกลมในช่องสระ ที่เราได้ยินนะคะ ตัวอย่างเช่น คำที่หนึ่ง เราซื้อพูดคำว่า ทัน ทัน เธออัน ทัน ใช่ไหมคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นสระอันคือช่องไหนคะ ช่องที่หนึ่งถูกต้องนักเรียนก็วงกลมลงไปในช่องแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวยกตัวอย่างอีกสัก หนึ่งตัวอย่างนะคะ ทาง ทาง นักเรียนได้ยินช่องไหนคะ เป็นสระช่องไหนคะ อ่ารวมกันน่าจะเป็นช่องนี้ใช่ไหมคะ นักเรียนก็วงกลมลงไปเลยนะคะ อ่าลองตัวอย่างสุดท้าย ฟังดีๆนะคะ เทิง เทิง ตัวไหนคะ ตัวนี้เลยนะคะ ถูกต้องนะคะ นักเรียนก็วงกลมลงไปเลยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เป็นตัวอย่างต่อไปเราจะเข้าสู่การทำจริงๆแล้วนะคะ ไปดูข้อที่หนึ่งเลยค่ะ ให้เขียนเครื่องหมายวงกลมในช่องว่างตามพยางค์ที่เราได้ยินนะคะ ข้อที่หนึ่ง เปิ้น เปิ้น เด็กๆได้ยินคำไหนวงกลมคำนั้นเลยนะคะ เราซื้อจะไม่เฉลยในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการตรวจการบ้านกันนะคะ ข้อที่สอง พัน พัน ข้อที่สาม ตีซันแล้วนะคะ เมือง เมือง ต่อไปนะคะ ไปข้อที่สี่ ฟง ฟง ข้อที่ห้า ตีอู่แล้วนะคะ ตีอู่ทีนะ เติง เติง ต่อไปข้อที่หกค่ะ ทาง ทาง ต่อเลยนะคะ ข้อที่เจ็ด ตั้งใจฟังดีๆนะคะเด็กๆ ทัน ทัน ข้อที่แปดนะคะ ต่อไปข้อที่แปด ที่ปาถีนะคะ นง นง ข้อที่เก้าค่ะ ตีจิ๋วนะคะ ลัง ลัง ต่อเลยนะคะ ข้อที่สิบนะคะ มาข้อที่สิบเลยค่ะ เกิน เกิน ต่อข้อที่สิบเอ็ดเลยนะคะ เคิง เคิง วงกลมให้ถูกนะคะ เด็กๆ ต่อไปข้อที่สิบสองค่ะ ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายแล้วตั้งใจฟังดีๆนะคะ ฮัน ฮัน ทำทันไหมคะเด็กๆ ถ้าใครทำทันนะคะ ก็เก่งมากเลย แต่ถ้าใครทำไม่ทันนะคะ ให้นักเรียนเปิดย้อนดูคลิปของเหล่าซืออีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ทบทวนทั้งเซิงหมู่แล้วก็วินหมู่ทั้งสระแล้วก็พยัญชนะนะคะ ทั้งพยัญชนะแล้วก็สระนะคะ รวมทั้งการสะกดคำนำพยัญชนะและสระนะคะ มาสะกดรวมกันนะคะ ฝึกฝนบ่อยๆ นักเรียนก็จะทำได้ ส่วนไหนที่ยังทำไม่ได้นะคะ แนะนำให้เปิดคลิปนะคะ ย้อนดูนะคะ ทบทวนอย่างต่ำนะคะ สามครั้งนะคะ ระหว่างที่ทำการเปิดย้อนดูก็ให้นักเรียนทำการเขียนช็อตโน้ตนะคะ ลงในสมุดโน้ต ลงในกระดาษ หรือจะเขียนในเอกสารประกอบการเรียนด้วยก็ได้นะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็สู้เราซื้อก็ต้องกล่าวคำว่าใจเจียนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ใจเจียนค่ะ บ๊ายบาย